กูมึงเอาเคยเบาเถียงกันเลยแตกปุงเฮ็ดส่งเงินค่าจ้างพอแล้วประโยชน์งานนุ่มยันยันหียิ้มเดียวห้อยเกี้ยวบักคำดัง
หือ อิหยังเกาะ
นุ่นยันนุ่มยันยัน <laughs> ยิ้มหีเบี้ยวเคยเกี้ยวบักคำดังนั่งเก่าแก่อาย
หลายแล้วสวัสดีครับเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ บอยศิริชัยครับผม นี่
สวัสดีจ้า วึงจ้าวึงวึงคนเดิมคนเก่านี่ล่ะ
วึงคนโกสุริโยบันทามีแต่โกบัดหนาเงินสิใส่ก็บ่มีติ
บ่ สิเอามาแต่ไสแล้ว
วึงใด ติว่าเอาสโลแกนเก่าคือเก่าอยู่ มาแล้วคือเก่าอยู่ติ
ก็สิคือเก่าล่ะคนผู้เก่าเนาะ
ว่ามันเปลี่ยน แม่นหยังก่อสโลแกน
ว่าจังไดล่ะอันใดสโลแกนเรื่องใด
เอา
มีของดีติดตัวนั่นติ
<laughs> ยังก่อมา นี่ล่ะพี่น้องมือคิดบ่ออกก็สิเป็นประมาณนี้
มื้อนี้มาเซ็งแท้เซ็งก็เซ็งคักเซ็งแน่
เซ็งอันใดจังสิว่าเซ็ง
เซ็งถ้าเอาของถ้ารับของนี่แหละมันบ่มาจักเที่ยบ่ได้จักเที่ยนี่แหละ
โอ้ว่ามันเซ็งฮ้อนเซ็งเอาบ่แม่นติ
คันมันเป็นออกร้อนร้อนๆหนาวๆจังไดดอก คันเอาไปอยู่ทางนอกก็ร้อนคันเข้ามาอยู่ในนี่ผัดหนาวแอ ออกไปทางนอกไปนั่งท่าเอาของมื้อใดก็บ่ได้จักเที่ย
โอ้สมพ่อเพิ่นหน้าบูดเนาะ
อันแฟนเพลงเพิ่นส่งของมาจากเกาะสมุยพู้น
อ๋อเพิ่นส่งมาจากเกาะสมุยส่งหยังล่ะ
ส่ง คนผู้เดียวนั่นล่ะส่งมาอันนึงเป็นรองเท้า
ครับได้ไปรองเท้า
รองเท้าได้แล้วแต่ว่าอันลังเป็นเสื้อผ้าเป็นของนั่น บ่ทันได้
ก็เลยคิดนำของ
คิดนำของ
ย้านบ่ฮอด
ย้านบ่ได้ อันเมื่อวานนั่นผู้เพิ่นส่งเพิ่นโทรมา
ครับ
ว่าอัน สำนักงานหมอลำใจเกินร้อยมันอยู่ไสก็อยู่สารคามนี่ล่ะตำบลขามเลียง
ครับ
บ้านโนนสะแบงตำบลขามเลียงอำเภอกันทรวิชัย เอาอันของมันติดรถหนูมาผิดว่าซั่นเพิ่น ว่าอันเพิ่นส่งตำบลหนองซ้อน ว่าของมันติดมาถึงมื้ออื่นยังเอาได้บ่ซั่นก็เลยว่าได้ บาดฮอดมื้อนี้ก็มิดจัด ทาแล้วก็ทาเล่า จักยามใดสิได้
ก็เลยคิดนำของสมพ่อละแม่หน้าบูดหน้าบ่ยิ้มแย้มแจ่มใสมื้อนี้
บาดก็เลยโทร กลับขึ้นไปบาดนี่อันผู้ชายได้บาดได้รับว่าอันของสิได้ตีกลับพะนะเอาตีกลับจังไดตีกลับไปเกาะสมุยพะนะเอาแล้วจังไดเขาสิได้ของบาดนี่
เขาเขียนผิดอันนี้โทษเขาบ่ได้ต้องโทษผู้ส่ง
จักแล้วมัน
เอาบ่จากนี่คือคันเขาเขียนถูกมันก็ต้องมาถูก
บ่มา อืมก็เลยท่าเอา
อันนี้คือต้องโทษผู้ส่งเฮาเอากะเพิ่นส่งกลับไปแล้วไงเพิ่นส่งมาใหม่ก็บอกที่อยู่เพิ่นให้มันถูกต้องก็แค่นั้น
อืม เออ ที่อยู่ก็อยู่ตรงอันใหม่อันเก่านั่นล่ะที่อยู่
อืม ครับก็ให้เพิ่นเขียนให้มันชัดเจน
ท่าเอา คิดนำของ
ครับ ตอนนี้จากออฟฟิศหมอลำใจเกินร้อยครับบ่มีเวียกอึดเวียกหลายเซ็งบึงนี่เซ็งบ่ได้ของแต่ว่าผมนี่เซ็งย้อน อึดเวียก นอนหลายก็เมื่อย บัดทีนี้ก็ ยากตัวเดี๋ยวนี้มีแนวยากอยู่เดะ
ยากอีหยังอ่ะ
ยากย้อนคิดฮอดคนบ่ค่อยว่างเด้ข้อย คันหลับตาลงแล้วก็คิดฮอดผู้นั้นผู้นี้
อืม อีหล่าก็คิดฮอดคือกัน
ครับ
คิดฮอดก็ไปหาเพิ่นบ่ได้คิดฮอด
อืม
คิดฮอดก็อดเอา
คิดฮอดซุบาดย่าง
ยาม ก็บ่แม่นฮอดคิดฮอดซุบาดย่างดอกคันว่าคิดฮอดซุบาดย่างมันก็สิเว้าเกินไป
เออ
ห่าลางเที่ยก็คิดฮอดลางเที่ยก็บ่คิดฮอด ยามว่างๆก็คิดฮอดอยู่คิดทบทวนอันนั้นอันนี้ยามกินข้าวก็คิดฮอดว่าเออสิกินหยังจั่งสิแซ่บก็คิดไปอ้ยู่
โอ
บ่แม่นคิดฮอดทุกลมหายใจดอก ลางเที่ยไปตื่นกบตื่นเขียดก็ คิดไปแนวอื่นอยู่ อันนี้เว้าความจริง
อันนี้บีบให้เซารึบีบให้หยังนี่
บีบแก้เก้อแก้เขินซื่อๆนี่ล่ะบ่มีแนวเฮ็ดก็บีบไปซั้นล่ะ
โอ้โห
มื้อแลงจักสิกินข้าวกับอิหยังก็คิดไป
มื้อนี้อารมณ์บ่ดีครับเพิ่นอารมณ์บ่ดี ก็ตามประสาผู้เฒ่าล่ะพี่น้อง มื้อดีมื้อบ่
คิดนำของพู้นล่ะ
มื้อดีมื้อบ่ บ่ต้องไปคิดนำดอกมันสิฮอดมันสิฮอดอยู่
เทิงคิดว่า อันหมอเพิ่นสินัดปานใดเพิ่นสิโทรมา
เพิ่นสิโทรมาบอกเพิ่นสิโทรมาบอกเพิ่นสิโทรมาบอกมื้อวานนี้ผมพาไปแล้วพาไปแล้วคือ
ติ เพิ่นก็เอาเบอร์ไว้แล้ว
เออเพิ่นเขาเอาเบอร์ไว้แล้วแล้วรอแต่ผล
คือสิแม่นอันเพิ่นเลิกงานเนาะเพิ่นเลิกงานมาเปิดคลินิกเพิ่นเนาะ
คือ คั นบ่จำเป็นเพิ่นก็บ่อยากให้เราไปคลินิก
อืม คิดตั่วคิดว่าโอ้กูสิพ้อโรคหยังน้อ พ้ออิหยังน้อ อ้วนๆก็สิแม่นไขมันล่ะเนาะอันหนึ่งก็คิดไป ก็เป็นห่าลางเที่ยก็เป็นปวดหัวห่าลางเที่ยก็เป็นวิน
เตรียมที่สิไลฟ์สดวันพฤหัสอีกคือเก่าครับ ก็ศิลปินก็มีทีมเก่านี่ล่ะมานะครับก็สิมาร้องมาลำมาพาพี่น้องม่วนอีกคือเก่าวึงก็เตรียมคอนเทนต์ไว้เรียบร้อยแล้ว ที่สิมาพาเล่นในวันพฤหัสนี้นะครับ ก็รอคอยมื้ออื่นมื้อเลขออกตัวนี้ วึง
จ้า
มื้ออื่นเลขออก
เลขออกก็บ่ซื้อเลขเซาซื้อเลขมาโดนแล
เอาเซาซื้อเลขกับเซาบอกเลขคนละติวังหันคือบอกถูกซุงวดซุงวดแท้
้ ว บาดนี้มันบอกบ่ถูกมันก็เลย นั่นเสียดายเงินเงินก็แฮ่งหายากเบิ่งก็แฮ่งบ่มีเงินอันสิไปซื้อเลขก็ย้านห่าเที่ยมันบ่ถูกก็สิตกใจก็สิ
ก็
สั่น
เลยเซาบอกคน
เซาบอกคนแล้วก็เซาซื้อ
บึง กำลังเว้าบ่ตรงประเด็นดิ
หยัง
บึง อ้ายนี่บ่ได้เว้าหมายถึงว่าอ้ายบ่ได้หมายความว่าบึงนี่ซื้อเลข บึงเพียงแต่ว่าบึงปกติบึงเคยบอกเลขคนบ่ได้หมายความว่าบึงซื้อเลขบึงบ่ต้องเว้าไปหม่องหัน
เออ เออ
เว้าไปหม่องซื้อเลขนี่แหม
เออบ่
หม่องบอกเลขนี่เซาบอกแล้ว
เซาบอกแล้วบอกไปก็บ่ถูก ก็เลยเซาบอก
ก็ได้เลขธูปสิลองเบิ่งอยู่
ได้ตัวใด
มื้ อนั้นเลี้ยง บึงบ่อยู่ มื้อนั้นเลี้ยงถวาย ไอ้พ่อแก่ เลี้ยงหัวหมูเก้าหัวพุ่นตัว
อืม
ผลไม้เก้าอย่างขนมเก้าอย่างหมากพลูบุหรี่เพิ่นแล้วก็เลยจุดธูป เสี่ยงเบิ่งเพิ่นบอก942
เนี่ยอีหล่าเพิ่นมัก24ซั่นเด้บัด
เอานั่นละ คันซื้อ42เราเป็นไปได้อยู่ติสิบ่ซื้อ24
โอติ
แล้วก็มีพระอาจารย์เพิ่นมาบอกนี่ไหม เดี๋ยวนี่เพิ่นส่งข้อความมาบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังหาทุนสร้างศาลา ว่าซั่น เพิ่นกำลังหาทุนสร้างศาลา ใส่น้อ
คิดมักก็มักเลข 4 มัก24นั่นล่ะ
โอ้นี่ เพิ่นหาทุนสร้างศาลาเพิ่นว่าโยมบอยเดี๋ยวสิบอกโตดีเด้อคันถูกเลขก็มาทำบุญซอยแหน่เดี๋ยวนี้อาตมากำลังเฮ็ด สวนใหญ่ เฮ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้ว่าซั่นเพิ่นบอกตัวใดคือบ่ถาม
เพิ่นบอกตัวใดอ้าย
40 94 60แล้วก็84ว่าซั่น
อืม
นี่ล่ะโตเลขโตเพิ่นบอก เดี๋ยวนี้คนโทรหาบึงหลายหลายเด้
เออเพิ่นก็ถามข่าวว่า เป็นจั่งใดมื้อนี้ส่วนมากสิถามว่าเป็นจั่งใดหมอเพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นว่า เพิ่นเป็นห่วงผู้เฒ่า เพิ่นก็บ่รู้จักคำตอบแหล้วเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้เว้ากันกับหมอ
เอาก็รอล่ะบ่ซั่นก็ไปดูดวงเอา เพราะว่าหมอนี่มันมีขั้นตอนของเขาคันเฮาฟ้าวเฮาต้องไปดูดวงเอา
อืม
หมอนี่เขาเจ้าก็ต้องมีขั้นตอนของเขาเนาะ ไปเจาะเลือดแล้วเพิ่นก็ต้องไปผ่านแล็บผ่าน ขั้นตอนของเพิ่น
อืม
เพิ่นมีขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ของเพิ่นนี่เพิ่นบ่แม่นว่า
ก็
ซุ่มสี่ซุ่มห้าเรามาบอกคนไข้เลย
เกิดมาบอกผิดพลาดไปบัดคนไข้เพิ่นตกใจนอกไปเลยกะ
เออ เออ
สลีปปิ้งไปเลย
นี่
เบิ่งก็บ่ป้าว่าฟังดอก ธรรมดา อะไรสิเกิดมันก็เกิด บ่ป้าบ่ฟังไปซ้าย สิ่งที่นี่ก็คือว่าวินาทีเดียวนี้คือว่า ทำให้
หายใจอยู่
หายใจอยู่ทำให้ดีที่สุด
เออนี่ล่ะ
ทำตัวให้มันดีที่สุดระยะวินาทีที่ฆ่ากันอยู่เนี่ย
อืม
ไปหน้าจักเผิกจังไหนจักสิเป็นจังไดบ่ฮู้จัก เบิ่งบ่ทันได้คิดไปพุ่น
เนี่ย มันมาบ่ทันไปคิดไปพุ่น เจ้า เจ้ายังมันเว้ากลับไปกลับมาเนาะ
เอาผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ย
ลงหน้าลงหลัง
เว้ากลับไปกลับมา เอาคนสิเสียบ่ล่ะบาดนี้
เสียหยัง
เออเสียบ่เสียแล้วเว้ากลับไปกลับมาบางหันเพิ่นว่าคิดหลาย เออบัดนี้เพิ่นว่าบ่คิดหยังเพิ่นว่า
เอา ก็บ่คิดหลายล่ะก็
เอาเริ่มสิเว้าบ่เข้ากันแล้วเด้ <laughs> เริ่มสิเว้าบ่เข้ากันแล้วเด้บาดนี้ อืม
เนี่ยเข้ากันแล้ว
นั่นนี่บักอันนั้นมันจังบ่ผิดไผนั่น <laughs> นอนอย่างเดียว บ่เดือดบ่ร้อนนำไผ
หนาวปานใดมันก็บ่สะอื้นเนาะ
โอ้อีหล่าเว้าเรื่องอีหล่าเข้ามาในห้องแอร์แหน่
ก็มามันก็ฮ้อน
มื้อเช้านี่ไปหยังเกาะไปเล่นในบ้าน
ไปถามข่าวไปส่องเบิ่งคนป่วย
เออไปเช้าคือบัดนี้ร้อนแม่นบ่ก็เข้ามา
ฮ้อนก็เลยเข้ามานี่
ข้างนอกเข้ามา <laughs> เข้ามาแล้วมานั่ง
เข้ามาผันมาเข้ามาในห้องแอร์เข้ามาผันหัวใจผันสะบั้นดื้อขึ้น มันผันเย็นแท่งเย็นแท่งเข้าแท่งเข้า
ครับ
ก็เลยไปหา ยับออกจากแอร์ ยับออกจากแอร์ผันฮ้อน มาหาแอร์ผันหนาว
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันดาราอีกท่านหนึ่งนะครับที่กำลังสนใจเพิ่นว่า หมามันเป็นหยังมานอนเสยอยู่แท้ว่าซั่นว่า นอนอย่างเดียวกินแล้วก็นอน ด่ามันดู
หมา
บักซ้าย
บักซ้าย บักซ้าย
เอานั่นเห็นบ่มันแลมเบิ่งหน้า
จื้อซื้อได้ของได้อยู่ติ ซ้าย
ถามมันดูมันมีความคิดว่าจั่งใด
คิดว่าจังไหนล่ะซ้าย บ่ได้คิดหยังมันว่า
นั่นเซ้ยพุ่นน่ะ
เอออย่าซ้าย มันว่าจักหน่อยกับเมียขี่ขามาอุ้มไปอาบน้ำมันว่า เดี๋ยวมันว่า
ล่าล่า ล่าล่าแล้วบึงขอลาไปก่อน
ยามตะวันร้อนๆสิไปยืนที่เลียวมือที่ใส่ผู้ใด เพิ่งสาวนางมาใจเจตั้งแต่บ้านทางบ้านอยู่คนที่ตำบล จังมาวนเวียนมาอยู่นำกันพี่
ลูกข้ออยู่ไสเดิน
อันว่าสาวนางน้องบ่อยากไกลภาคห่างแต่ละล้อบ่ได้ โอ้ยหานนา
เออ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 ไปไหม
อันนี้เป็นจังไดล่ะพี่น้องผู้เกี่ยวกองตาหวานงานกะจวนบ่งานที่ยาลำตั้งก่อน
คือบ่มีโอดูนี่เอาโอขึ้นก่อน
อุปกรณ์ โอ
โอ
้ โอ้ยละน้อ สมควรแล้ว เอ ที่สังลา สมควรแล้วที่สังลา โอ้ย โอ้ย ลันนา
ปาด ลูกข้อ32สั้น
เป็นจังไดล่ะพี่น้องที่อยู่กอง งานกระจวนพ่องานที่ยาลำทั้งปอนอุปกรณ์อยู่ทั้งห่านที่เททานทอดทรงให้แก่สังฆเจ้า ยามเจ้าสว่างตา ยามพี่จากน้องลาปานฟ้าพาลงกลางหัว ไปที่ปัวพี่ใจขึ้นบัดตื่นมาตาแจ้งพี่ที่แห้งไปบ้านไกลกันคนละบอนปีที่ไกลสาลอนเจ้าอ่อน ไก่ล่อนหางกะเจ้าคิดเบิ่งเด้อคิดเบิ่งคำปากเว้ากันแน่เด้อแม่นั่งแปะกันอยู่ริมมุงนั่งลงยามกินเหล้า เมื่อดีๆเด้อเจ้าเจ้าสาให้เฝ้าเตือนหินอย่าตำต้อยตองตีนน้องให้คอยเมีย รักษาโนนหน้าเหียแปลงดีๆไว้ท่าพี่แม่งมีปัดปีปา ตอมกล้วยหน่วยสลึง กูมึงเอาเคยเบาเลี้ยงกันเลยแจกปงเฮ็ดส่งเงินค่าจ้างพอแล้วประโยชน์งานนุ่มยันยันหียิ้มเดียวมุ้ยเกี้ยวบักคำดัง
หือ อิหยังเกาะ
นุ่นยันนุ่มยันยัน ยิ้มหีเบี้ยวเคยเคี้ยวบักคำดังนั่งกะเว้าแจ้อ้ายอ้ายกะเว้าแจ้น้องพอแล้วเว้าแจ้กันต่อจากหันห้ามดาทั้งว่าจา บ่ว่าไปดอก
เอา ลำไปโลดจะเป็นหยังก่อนลำเนาะ
<laughs> แน่ลืมแล้ว
ต่อปันต่อ ฮอดหม่องยิ้มเบี้ยวนั่นนะ
นั่งกะเว้าแจกันต่อจากหันห้ามดาทางว่าจาไปที่ป่าพี่ชัยขึ้นไปที่ผัวพี่ชัยขึ้นบัดตื่นมาตาแกงพี่ที่แย่งไปบ้านไกลกันคนละบอนพี่ที่ไกลสะลอนจอนเอ้ยไกลหลอน ห่างคนเด้อ ที่ไกลแล้ว แม่นห่างมือ นั่นละนานวลนวลนา ลานานวลนวลเอ้ยลาเอ้ยฉันขอลาไปแล้วฉันขอลาเด้อไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยไปแล้ว
บ่หม่องหันเป็นหยังคือบ่ว่ามันต้องมีอยู่ล่ะ บ่ว่าให้มันสุดฟังอยู่ดิบ่แม่นบ่ฟังเด้เดี๋ยวนี้แสดงว่ามันต้องมีหยังหม่องหันน่ะ เอาไหม
เอาไหมมองได้อีก
น้องก็ไม่หม่องนั่นล่ะหม่องหยุดน่ะ
ลืมละ
ขึ้นต้นไม้ตัว
ฮะ
ขึ้นต้นไม้
เป็นจังไหนล่ะพี่น้อง ผู้คิวกองตาหวาน งานกระจวนพ่องานสิยาล้ำทั้งปอนอุปกรณ์อยู่ทั้งห้านที่เทท่านทอดตรงให้แก่สังฆเจ้าให้แก่สังฆเจ้า ยามเศร้าสว่างตา ยามพี่จากน้องลาปันฝ่าพาลงกลางหัวไปที่ปัวพี่ชายขึ้นบัดเตือนมาตาแกงปีที่แง่งไปบ้านไกลกันคนละบอนปีที่ไกลทะลอนจอนไกลหล่อนหังกะเจ้าคิดเปิงเด้อคิดเปิงคำปากเบากันแน่เด้อแม่ นั่งแปะกันอยู่ริมวง นั่งลงยามกินเหล้า เมื่อดีๆเด้อเจ้าเจ้าตาให้เฝ้าตื่นหินอย่าตำต้อยตองตีนน้องให้คอยเมื่อรักษาโน้นหน้าเหี่ยแปลงดีๆไว้ท่าพี่แม่งมีปัดปีปาไอ้ตอมกล้วยหน่วยสลึงกูมึงเขาเคยเว้าเถียงกันได้แขกปงเฮ็ดสมเงินค่าจ้าง พอได้ประโยชน์งานนุ่มยันยันหียิ้มเบี้ยว นุ่มยันยันยิ้มหีเบี้ยวค่อยเคี้ยวบักคำดัง <laughs> ก็เว้าเจ้าน้องอ้ายก็เว้าเจ้าน้องน้องก็เว้าเจ้าอ้ายพอแล้วว่าให้กัน โอ้ยว่าจังไหนต่อไปบ่ลืม
หมายถึงว่าหมอลำก่อนนี่ลำล่านี่คือ บัดสุดท้ายนี่อโหสิให้กันให้ถือว่าลืม เลิกแล้วต่อกันแม่นบ่เคยตำหนิติเตียนกันว่าผู้นี้หำย่านผู้นั้นอันนั้นเบี้ยว
เออ หีเบี้ยวหีหยัง
<laughs> ก็คือเว้าหยอกกันซื่อๆมันเป็นการแสดง
เอออันนั้นเว้าไปตาม อืม เป็นหมอลำ
เนาะหมอลำก็ธรรมดาเนาะแต่ก่อนเนี่ยหังหยาบ
อืม
มันเป็นของเรื่องธรรมดาเด้สมัยนี้ก็ หยาบแต่มันก็เป็นหยาบมีศิลปะเนาะหยาบหมอลำแต่ก่อน
เว้าปัญญามีศีล
เว้าแล้วๆเลยนะ
ว่าก็แล้วไปเลยบ่ได้เก็บมาคิดบ่ได้เว้าเข้าไปแล้วโอ้ย ไปฮอดเรือนก็ไปคิดนำใส่ความเว้าความว่าน่ะบ่ได้ไปอันทิ่มไปเลยแล้วๆไป
อืม ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดเด้อไปละไปแล้วเนาะ
ครับไปแล้ว
เอาส่ำนี้ล่ะเฮา พอหอมปากหอมคอ